ครับสวัสดีครับมาพบกับการฝึกหัดอ่านภาษาเขมรนะครับวันละบรรทัดกับผมเฉลิมชัยถึงดี อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพาอ่านบรรทัดที่2กันครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ ลองฝึกหัดอ่านดูนะครับ ทีละคำเพียซา คำนี้อ่านว่าเพียซานะครับ สันสกฤต หนึ่ง เพียซา บาลัย บาน จุย บังเกิด เคมระ เพียซา อีกรอบหนึ่งครับผม เพียซาสันสกฤต นัง เพียซาบาลัย บาน จุย บังเกิด เคมระเพียซา ครับ วันนี้พาอ่านบรรทัดที่2นะครับ เจอกันบรรทัดที่3วันพรุ่งนี้นะครับกับหัดอ่านภาษาเขมรวันละบรรทัดกับผมเฉลิมชัยถึงดี วันนี้จากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ